สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด เพจดาวแปดแฉก ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีข้อความว่า แฮชแท็ก มีคำตอบแน่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวถึงความคืบหน้า ผลสรุปคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ ชาวหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่หายตัวไปจากบ้าน และพบเป็นศพ ร่างเปื่อยบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพัก กว่า สอง กิโลเมตร เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีการชี้แจงให้กับสังคมรับรู้ถึงความคืบหน้าคดี โดยขณะนี้ยังไม่ขอตอบถึงรายละเอียดต่างๆ เพราะเกรงจะถูกสังคมนำไปโต้ตอบกันในโลกออนไลน์ ซึ่งจะไม่เป็นผลดี พร้อมย้ำภายในเดือน มิถุนายนนี้ จะมีความชัดเจนในเรื่องดังกล่าว ให้สังคมรับรู้ ซึ่งหลังจากที่ผบ.ตร.ได้มีการพูดถึง มีการบอกว่า ไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ จะได้รู้ และมีการจับคนร้าย หรือว่ายังไง ส่วนผบ.ตร.ก็ได้มีการเผยว่า จะมีข่าวดีแน่นอน ส่วนทางด้านพ่อแบม ที่เป็นพยานในคดี ก็ได้ออกมาพูดว่า โดนข่มขู่ โดนข่มขู่คุกคาม และมีคนทำลายมอเตอร์ไซค์ โดยพ่อแบมนั้นได้มีการออกมาพูดถึง ประเด็นที่ผบ.ตร.ได้บอกว่า จะมีข่าวดีแน่นอน ไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ พ่อแบมได้บอกว่า ดีใจที่ได้รอฟังข่าวดี เดือนมิถุนายนนี้ ท่านผบ.ตร.ได้มีการให้คำตอบว่า จะมีข่าวดี เดือนมิถุนายนนี้ ก็รอดูอยู่ จะได้หมดความวุ่นวาย ของหมู่บ้านกกอกของพวกเราเสียที และก็ดีใจกับพ่อและแม่เด็ก ที่จะได้คำตอบว่าใครเป็นคนทำลูกเขา เขาก็ไม่พอใจ เพราะทำลูกใครเขาก็ไม่พอใจ จะได้หมดโจรจากหมู่บ้านของพวกเราเสียที ใครใครก็รอคำตอบ โดยเฉพาะพ่อแบมก็รอคำตอบ เหมือนกัน เพราะมันวุ่นวายเกินไป บ้านกกอกเดี๋ยวนี้มันวุ่นวายเกินไป เดี๋ยวก็มีเสียงจ้อแจ๊ะ ข้าวของก็เสียหาย และรถที่จอดไว้ และจอดไว้นอกบ้าน ห่างจากนอกบ้าน ประมาณ ยี่สิบ เมตร ตอนกลางคืนจอดทิ้งไว้ พอเช้ามา ก็สตาร์ทไม่ได้เสียแล้ว วันใหม่ ก็ได้นำมาจอดไว้ที่หน้าบ้านอีก รถก็อย่างรั่ว ตอนแรกก็เครื่องเสีย ต้องได้เรียกช่างมาดู และความวุ่นวายที่พ่อแบมเจอ บางคนก็ออกมาต่อว่าผม ว่าผมนั้นพูดไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ ไปพูดใส่ร้ายคนอื่นหรือเปล่า ว่าผมกุเรื่องขึ้นมาหรือเปล่า เรื่องที่ผมพูด พ่อแบมได้บอกว่า มันคือความจริงทั้งหมด ผมไม่ได้กุเรื่อง และที่จะหาเรื่องใครหรอกครับ ไม่ชอบหาเรื่องใคร และไม่ชอบให้ใครมาหาเรื่อง อยากจะได้คำตอบเร็วๆ เรื่องมันจะได้จบไป ให้มันจบไป ชีวิตจะได้สงบสุข และพ่อแบมได้บอกว่า ทุกวันนี้ อยู่อย่างหวาดระแวง และต้องระวังตัวทุกฝีก้าว ต้องดูแลทรัพย์สิน ต้องเป็นห่วงทรัพย์สิน ตัวพ่อแบมเองก็เป็นห่วงตัวเอง และได้ระวังตัวเองโดยตลอด นอนก็ไม่หลับ เพราะต้องคอยดู เสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ก็ต้องคอยระวัง ระวังตัวเอง ถ้าเรื่องนี้จบไปแล้ว และมีข่าวดีว่าเรื่องนี้จับคนร้ายได้ ผมเองก็จะสบายใจขึ้น พ่อแบมยังได้บอกผบ.ตร.อีกว่า ผมรอฟังข่าวดีอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเราไปรับฟังพ่อแบม ฝากถึงผบ.ตร.กันนะคะ
ครับ ผมก็ดีใจนะครับ ที่จะรอฟังข่าวดีมิถุนายนนี้นะครับ ท่านผบตร ให้ส่ง คำตอบมาว่าจะมีข่าวดี มิถุนายนนี้ผมก็รออยู่ครับ จะได้ หมดความวุ่นวายของบ้านกกอกของเราสักทีครับก็ดีใจกับ พ่อแม่เด็กที่จะได้คำตอบ ใครไปทำลูกเขา เขาก็คงไม่พอใจนะครับทำลูกใครใครก็ไม่พอใจครับ จะได้หมด โจรจากหมู่บ้านเราสักที ครับ ใครๆก็รอคำตอบแล้วครับ โดยเฉพาะผมก็รอเหมือนกันครับ ว่ามันมาวุ่นวายเกินไปครับบ้านเราเดี๋ยวนี้ครับ ไม่เหมือนเดิมละ เดี๋ยวมีเสียงจ้อแจ๊ะเดี๋ยวเครื่องของเสียหาย รถจอดทิ้งไว้ นอกบ้านห่างจากบ้านไป ประมาณยี่สิบเมตรตอนกลางคืนมาตื่นเช้ามาสตาร์ทไม่ได้เสียละ วันใหม่เข้ามา จอดไว้ที่หน้าบ้านอีก รถยางรั่วเสียแล้วครับทีนี้ตอนแรกก็เครื่องนะครับเสียไม่รู้เป็นอะไรเกี่ยวกับไฟ ต้องเรียกช่างมาดู แล้วก็ ความวุ่นวายที่ผมเจอ บางคนก็ต่อว่าผม ต่อว่าผมว่าผมพูดไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไปพูด ให้ใส่ร้ายคนอื่นหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่งเรื่องกุเรื่องขึ้นมาหรือเปล่า เรื่องที่ผมผมพูดมานะครับมันเป็นความจริงทั้งหมดแล้วครับผมไม่กุเรื่องหาใครแล้วครับ ไม่ชอบหาเรื่องใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาหาเรื่อง อยากจะได้คำตอบเร็วๆครับ เผื่อเรื่องมันจะได้หมดไปจบไป ครับ ชีวิตได้สงบ ทุกวันนี้ต้องอยู่แบบหวาดระแวงครับ ต้องระวังตัวทุกฝีก้าวครับ ทุกวันนี้นะ ต้องดูแลทรัพย์สิน ต้องดูว่าเออเป็นห่วงทรัพย์สิน แล้วก็ตัวเองก็ต้องระวังตัว นอนก็ไม่หลับเต็มอิ่มแล้วครับ ต้องพยายามคอยดู ได้ยินฟังเสียง คอกคอกแคกๆอย่างนู้นอย่างนี้ก็ต้อง คอยระแวงคอยระวังตัวเอง ถ้าเรื่องนี้มันจบไปมีข่าวดีจับโจรได้แล้วครับก็คงจะนอนหลับสบายนะครับ ครับผมรอฟังข่าวดีอยู่นะครับ ครับขอบคุณครับ
นี่ก็คือคลิปเสียงจากพ่อแบม พยานในคดี ของน้องชมพู่ ในหมู่บ้านกกอกกันนะคะ